แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นี่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นทิ้งทวนมากๆ แล้วก็เป็นรุ่นที่เรียกว่ามีความไฮไลท์เลยนะคะ รุ่นนี้ก็คือ Historical Itihasic นะคะต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าสำเนียงอาจจะแบบดูไม่เหมือนเนปาลีเท่าไหร่นะคะ แต่ อดใจไม่ไหว ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามารีวิวเล่มนี้กัน เล่มนี้โอ้โหความยาวนี่ 18 นิ้วนะคะ ก็ถือว่ามีความยาวเลยนะคะ ใบมีดก็น่าจะยาวอยู่ที่ 13 นิ้ว โอ้เล่มนี้นี่ Final Call เลยนะคะ ก็ ต้องบอกขอบคุณโค้ชมากเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้ให้เราได้นำรุ่น Historical นำเข้ามานะคะ ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าสำหรับนัก FC กุลขาเนี่ย น่าจะรู้จักกันเลย Historical รุ่นประวัติศาสตร์นะคะ ก็ชื่อรุ่นของเขาเลยก็คือ Historical Itihasic โอ้โห แบบว่ามีความคลาสสิกมนต์เสน่ห์มาก ๆ เลยนะคะ นี่เลยเจ้าของได้ไปก็คงจะแบบโอ้ยิ้มใจฟูเลยนะคะ ถ้าแบบ ได้เล่มที่เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ของเขานะคะ แล้วก็ด้ามจับนี่ก็คือเป็นด้ามจับที่ถนัดมือนะคะ ความยาวของด้ามไม่ได้ยาวมากอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ตรงใจโค้ชเลยนะคะ โอ้โห รุ่นนี้ใบมีดของเขาเราจะมองว่านี่คือเป็นความคลาสสิกรุ่นดั้งเดิมแรกเริ่มยุคประวัติศาสตร์ที่กุลขาได้มีคุคุรินะคะ รูปทรงจะเป็นแบบทรงนี้เลย สำหรับนักสะสมเนี่ยพลาดไม่ได้สำหรับรุ่น Historical รุ่นประวัติศาสตร์นี่ต้องมีเก็บไว้ มีลูกค้าบางท่านนะคะ ก็มีมาถามหลังไมค์ว่ามีอีกไหม อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะหาได้อีกไหม แต่ว่า ถ้ามีความสนใจจริง ๆ เดี๋ยวอย่างไรจะก็ได้ทาบทามกับทางแกลเลอรี่ทางช่างเขาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะว่าช่วยหาให้หน่อยนะคะ คือมันมีความเป็นแบบมนต์เสน่ห์มนต์ขลังมากๆสำหรับรุ่นแรกเริ่ม แล้วก็สำหรับตรงใจนักสะสมเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องมีรุ่นที่แบบ ปฐมฤกษ์ของเขาเลยนี่ โอ้โห แล้วก็ คือตอนเห็นครั้งแรกก็ต้องบอก โอ้โห restore แบบว่า antique งานเก่านะมาก แต่ว่าพอเราได้ให้เขานำมาส่งเนี่ยเขาก็ไปทำความสะอาด cleansing แล้วก็อาจจะเลือกปลอกหนังที่มัน ได้แบบทำให้มันดูแบบพร้อมส่งมอบงานให้เราได้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ออกมาสวยงามเลย เป็นหนังควายนะคะ ควายน้ำ แต่ก็ทุกอย่างก็ยังเป็นคงแบบ งาน antique อยู่นะคะ ให้ อยู่ในกลิ่นอายที่ว่าดูแบบยุคโบราณของเขาเลย นี่ โอ้โห ต้องบอกว่าเล่มนี้นี่มีไซส์ขนาดใหญ่ น่าจะใหญ่สุดเลย แล้วก็ เป็นรุ่นที่ว้าว ว้าวรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับนักสะสมนี่เป็น rare item สำหรับคนสะสมโดยเฉพาะเลย Historical Itihasic แหมรุ่นชื่อนี่ยังไม่คล่องเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชต้องไปจดชื่อไปฝึกอ่านแล้วล่ะมั้งรุ่นนี้ นี่เลยนะคะ โอ้โห แบบทะมัดทะแมงถนัดมือมาก น้ำหนักก็ 800 กว่ากรัมนะคะ คือไม่หนักมากนะคะ ก็เรียกว่า คือเป็นแนวแบบ ใช้งานจริงเลยนะคะ นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ก็สำหรับรุ่นนี้เราก็มารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ เพราะว่ารอบนี้ก็เดี๋ยวต้องทยอยส่งให้กับโค้ช ซึ่งโค้ชก็จะสั่งค่อนข้าง เยอะเลย 7 เล่มเลยนะคะ ผู้มีอุปการะคุณสูงปรี๊ดเลยนะคะ ต้องกราบขอบคุณมากเลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนำเสนอรุ่นที่เป็นแบบ พลาดไม่ได้สำหรับนักสะสมนะคะ นี่เลยรุ่น Historical Itihasik นะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ รีวิวอันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดี นามัสเตค่ะ ตอนนี้อยู่เมืองไทยแล้วนะคะ